แต่งสายฟ้าแลบท้องหรือเปล่าคะ
อ่า
นี่เขาถามตรงมากเรากลับดีกว่าปะ
เฮ้ย
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
เออ
ต้องตอบอย่างนี้ก่อนครับว่า ไม่ครับ
เออ
ก้อยเห็นบอกว่าแรกเริ่มเดิมทีก็เป็นแฟนคลับของ
อ๋อ ใช่ค่ะ
เจมส์ใช่ปะ
ใช่ ๆติดตาม
เอออ่ะ
ติดตามเพลงของเขาอะค่ะ
ก้อยนะครับก้อยเป็นคุณครูนะครับคุณครูสอนโรงเรียนมัธยมอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อ่า
กัลยาณีศรีธรรมราชแล้วก็เป็นครูสอนฟิสิกส์แต่วงเล็บนะครับเป็นครูสอนฟิสิกส์ในความคิดของผมคือเอ่อเป็นครูสอนฟิสิกส์ที่สวยที่สุดในประเทศไทย
อ่า
อ๋อ
ปรบมือได้จริงครับ
หวานมาก
ดีงามมาก ดีงาม
หวานมากอ๋อเป็นคนเป็นคนใต้ด้วยกันอ่าเป็นคนนครนครศรีธรรมราช
อ่า ใช่ คนก้อนครับคน
ค่ะ
ก้อนก้อนนะก้อนก้อนนะนะเออ
ก้อนนี่อันนี้ คนไหนกับน้องคนไหนกับ
<chuckles> คนปากนั่งค่ะ
เอาปากนั่งเลยปากนั่งเลย
คนปากนั่งผมผมคนจะอวดครับอ่าอย่าล่าอย่าล่าน้องคนที่ไหน
อ่าอย่าล่าเนี่ยนะคนอย่าล่าเนี่ยนะ
โอ้ยเราอยู่ไกลๆค้อนนะ
ครับ อ๋อ
เออเออเออก็
นครศรีธรรมราช
ขอนแก่น
อ่าก้อยเห็นบอกว่าแรกเริ่มเดิมทีก็เป็นแฟนคลับของ
อ๋อ ใช่ค่ะ
เจมส์ใช่ปะ
ใช่ ๆติดตาม
เอออ่ะ
ติดตามเพลงของเขาอะค่ะ เราไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ต อะไร เราก็อยู่ต่างจังหวัดอะนะคะ แต่ถ้ามีแบบพี่เจมส์ออกรายการสัมภาษณ์
อืม
อะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดูทุกรายการ
ได้ได้ข่าวว่าในห้องเนี่ยมีติดรูปเจมส์เรืองศักดิ์เลยนะคือต้องขอชมก่อนเลยว่าเป็นคนรสนิยมดีมากๆ
จริงอ่ะ สุดยอด
อ๋อ
สุดยอด
อันนี้ต้องชมเลย
อ๋อที่แบบวัยรุ่นก็จะมีติดรูปศิล่ปินที่เราชื่นชอบไว้
เพราะร ใช จะ
ใช่
ตรงฝาผนังห้องน้ำใช่ไหมคะ
เป็น ใช่ ๆ <laughs> ห้องนอน
ไม่ใช่ ห้องนอน
อ๋อห้องนอน
ห้องนอนค่ะ ห้องนอน
ทำไมฮะเผื่อจะได้ถ่ายคล่องขึ้นแล้วไง
<laughs> ติดไว้ข้าง
จะเป็น
อ๋อติดไว้ข้างเตียงเลย
เตียงเอา มองก่อนนอน
ค่ะ แล้วก็มโนว่าคนนี้แบบนี่แฟนเราอะไร
อ๋
อ๋อ
อย่างเงี้ยใช่
เอาเลยจริง
แบบว่าคนนี้เป็นแฟนก้อยนะ
อ
แล้วน้องสาวเขาจะชอบโดม ปกรณ์ลัม เขาก็จะติด
ค่ะ
เขาจะติดอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น
อืม
เป็นโดม ปกรณ์ลัม ฝั่งนี้เป็นเจมส์ เรืองศักดิ์ <laughs>
แน่แล้วมาเจอกันจริงๆเนี่ยเจอกันยังไง
ก็ก้อยก็อยู่นครปกติอะนะคะแล้วก็มีโอกาสได้เห็นพี่เจมส์ที่สนามบิน
อืม
สอง ครั้ง ก็ดู
อืม
เฮ้ย เออ หล่อ อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
เอ้ ย
แบบสูง
เออ
ๆ เขาจะเด่นไงคะ เพราะเขาจะตัวสูง
อืม
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็จะไปฟิตเนสทุกวัน
อืม
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเดิน
อืม
เดินผ่านก็เห็นพี่เจมส์นั่งอยู่ที่ล็อบบี้ ล็อบบี้โรงแรม
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วเราก็ อุ๊ย ทำไมเจอทำไมเจอ
เจออีกแล้ว
เจออีกแล้ว
เจอบ่อยจัง อะไรอย่างเงี้ย เจอบ่อยจัง อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้ไปทักเขา ก็เราก็ไปฟิตเนสปกติ ห่างจากวันนั้นประมาณเดือนหนึ่ง ก็เจอเขาอีก อีกทีหนึ่งก็ที่ล็อบบี้โรงแรมอีก อีกหนึ่งครั้ง
อื
ค่ะ
อืมทำไมพี่ไปนั่งเฝ้าอะไรตรงล็อบบี้โรงแรม
ม
<laughs> ก็พี่ทำ
พี่เจมไม่มีงานการทำเลยเหรอ
ใช่ <chuckles> ก็ ก็แบบ ก็ยังคิดในใจว่าทำไมเจอเขาบ่อยจังใน สาม เดือนเนี้ย เจอเขา สาม ครั้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
ก็เจอ
วันๆไปนั่งอ่อยอยู่แถวล็อบบี้
อ
เขา
<laughs> แหมคุณอา
เขาอาจจะนั่งอยู่ทุกวันก็ได้
อัลบั้มก็ยัง
เออ
เขาอาจจะนั่งอยู่ทุกวัน
รอรถค่ะ ไปนั่งรอรถ
ไปคุยงานไปคุยงาน
เราคุยงาน
อา
ครับไปคุยงานธุระอืม
อะไร เออ
แล้วก็เราก็ทนไม่ไหวแล้ว
อืม
แล้วก็โทรหาน้องสาวนะคะน้องสาวสนิทกันมากก็บอกว่า
อืม น้องเกดน้องเกด
น้องเกด เกด ทำไมเจอ เจอพี่เจมส์อีกแล้วอะมัน
เออ
เออ ยังไงดีอะ เกดก็บอกว่า
อืม
ก้อย แกต้องเข้าไปแล้วนะคราวเนี้ย <laughs> แกต้อง แกต้องเข้าไปถามแล้วนะว่าเขามาทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็บอกจะบ้าเหรอ ไม่กล้าเข้าไปหรอก อะไรอย่างเงี้ย ว่าพี่เจมส์เขาก็นั่งอยู่กับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
ก็แบบไม่ ไม่กล้าหรอก อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำเป็นเดินผ่านเฉยๆ ก็เดินใกล้ๆหน่อยนะ เดิน <laughs> เลยแบบว่าเดินเฉียดๆ
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฉียด
ไม่ทำของตกอะไร
เออ
<laughs>
เออตั้ง
ตอนนั้นยัง
ผ้าเช็ดหน้าอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
เยอะแยะ
<laughs> แล้วก็บังเอิญว่าคนที่พี่เจมส์นั่งคุยอยู่อะ เขาทักก้อยขึ้นมาค่ะ เขารู้จักก้อยค่ะ
ๆอา
เขาเป็นผู้ปกครองของนักเรียน
อ๋อ
แต่เราอะไม่ได้รู้จักเขานะคะ แต่เขารู้จัก
เออ
แต่เขาก็ทัก สวัสดีค่ะครูก้อย ก็อุ๊ย ตายแล้วดีใจมากเลย เลยก็แบบ แล้วก็อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เลยแบบ สวัสดีค่ะพี่เจมส์ อ่ะ ก็ได้สวัสดี
ค่ะ
เออ
อ่า ได้ทักกันตอนนั้น
โอ้โห
แล้วก็
อืม
ก็ขอ ขอแชะ เอ่อ ขอถ่ายรูป
เอาแชะนะฮะ
อา ขอแชะ ขอแชะ
แชะแชะคือถ่าย
<laughs> ถ่าย
สิบเจ็ด
รูป
รูป
ปีที่รอคอย
ใช่ ขอรูปหนึ่ง
รอคอยแชะนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
นี
อ๋อ
่
ก็ขอเขาถ่ายรูป
เออ
ครับอ่า
อืม แล้วพี่เจมส์ก็แบบทักก้อยแบบประมาณว่า
สนิทกันมาก
สนิทมาก อะไรเงี้ย อ๋อ สวัสดีครับก้อยมาทำอะไรเหรอ อย่างเงี้ยอ่า
น่า
เราก็แบบ
นั่น
เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนทำเหมือนกับรู้จักกับเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเรียกทำเนียนฮะ
ทำนี่
ทำเนียนทำเนียน
เราเห็นปึ้งครั้งแรกเนี่ยผมยอมรับเลยว่าตอนนั้นผมเข้าใจว่าเป็นดารา
เขาก็เนียน
เอาเลยเออ
ที่แบบรู้สึกสนิทกับเขามากนึกว่าเป็นดารารุ่นน้องมาถ่ายละครที่นคร
อืม
เออแล้วก็ทักเอ้ยน้องมาทำอะไร <laughs> สนิทมากอะ
ทักทักเหมือนรู้จัก
อ่าใช
นึกว่าเป็นดาราเขาก็แชะแล้ว
่
แชะคือถ่ายรูปก่อน
ก็
ถ่าย
อ่ะเขาก็ถ่าย
เดี๋ยว
รูป
รูป
เดี๋ยวมันจะมีอีกคำหนึ่งอะเขาเรียกแชทแชะก่อน
อา
ครับ
แชะก่อน
แชะเพื่อจะแชทแชทเพื่อจะชิด
อันน่ะ
ปึ้งพอพอพอแชะปึ้งแล้วเนี่ยเราก็โอ้โหอันนี้เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นวันนั้นเลยนะอันนี้พูดไปแล้วเดี๋ยวหาผมแบบนั่นนะผมรู้สึกเลยแวบแรกว่าคนนี้ใช่เลย
น่ะจริงเหรอ
จริงครับ
จริงเหรอคะ?
แวบแรกเลยมันเนี่ยผมเพิ่งเคยเจอความรู้สึกแบบนี้ในชีวิตคือการที่แบบเราเห็นใครสักคนแล้วมันมันไม่ใช่แค่ว่ารูปร่างหน้าตาเขาอะมันเป็นคลื่นบางอย่างที่เขาส่งมาถึงเรา
ว้าวโอ้โห
แล้วผมก็ผมก็คิดในใจเฮ้ยโอกาสมันก็เหมือนไอติมเว้ยทำถ้าไม่
ฮะ
ฮะ
ถ้าไม่รีบกินไอติมละลายแน่เลย
อ๋อ เฮ้ย ใช่ ๆๆ
ตกใจ
เดี๋ยวขอจดไปแต่งเพลงก่อนนะคะ โอกาสเหมือนไอติม ถ้าไม่กินเดี๋ยวละลาย เอ
ใช่
อ่า
อ
โอกาสถ้าไม่รีบคว้าไว้มันจะกลายเป็นอากาศ
อ๋อ
โอ้โห
พอเขา
เยอะมาก
ใช่ค่ะใช่
พอเขาถ่ายรูปปึ้งแล้วเนี่ยผมก็อืมเออน้องส่งรูปให้พี่บ้างสิครับอ่า
อันน่าเออเออเออ
ก้อยก็ส่งยังไงคะส่งยังไงบลูทูธได้ไหมอุ้ยบลูทูธทำไมเดี๋ยวนี้เขามีไลน์
<laughs>
บูไลน์ก็เลยได้โอกาสได้แลกไลน์กับเขา
เออ โอ้
อืม
โห
ก็คืนนั้นพี่เจมส์เขาก็ไลน์มาค่ะเขาก็ไลน์มาพูดว่าสวัสดีครับ
อืม อื
<chuckles> พี่เจมส์เรืองศักดิ์นะครับ
ม นี่
ถ้าถ้าก้อย
ก้อยบอกกูรู้แล้ว
<laughs> ถ้าถ้าก้อยว่างเนี่ยรบกวนโทรกลับเบอร์นี้ด้วยนะอ่ะ
เออ
นี
เขาก็ทิ้งเบอ่ ร์แต่ตัวก้อยตอนนั้นเห็นปุ๊บก็รู้เลยแบบเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ก็แบบไม่ไม่ไม่โทร
อย่าไปยุ่งกับเขานะคิดอยู่ในใจ
<laughs> ใช
นี่คือทุกข์ขอ่งการที่เป็นคนทำแบบคือเล่นละคร
อืม
อยู่ในวงการบันเทิงมักจะถูกมองภาพแรกว่าเป็น
อ่า
ค่ะ
คนเจ้าชู้
มา มายา
แล้วแล้วความจริงเจ้าชู้ไหม
ฮะ ไม่
<laughs> เสียงสูงมากเสียงสูงมาก
เสียงสูง
อ๋อเสียงสูงไปเหรอ
เสียงสูงไป
เสียงสูงไป
เสียงสูงแสดงถึง
สูงไป
ไม่ไม่
ความไม่จริงใจ
เออ
ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับ
แมนหน่อยแมนหน่อยเออ
เอาไม่นะคะ
ก็ไม่ได้ติดต่อไปประมาณสองเดือนนะ
จริงอ่ะ
ใช่
โอ้โห
แล้วรูปที่แชะกันล่ะคะ
ก็ไม่ได้ส่งไม่ได้อะไร
ไม่ส่ง
ไม่ส่ง
ใช่
ใจร้ายอ่ะ
แล้วเจม
<laughs>
แล้วพี่เจมส์ทำไงล่ะ
เออเจมก็ยังหมั่นอยู่หรือเปล่าในช่วงสองเดือนที่ยังไม่มีไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงตอบรับ
ตอบรับ
ใช่
ใช่
จากสัญญาณที่ท่านเรียก
ค่ะ
นะ
อ่าผมก็กลับมาเช็คความรู้สึกตัวเองก่อน
อืม
อืม
ก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือหรือเป็นเพราะว่าเราความเป็นผู้ชายของเราเราเห็นผู้หญิงสวยคนนึงแล้ว
อ่า
อืม
เราก็อยากจะรู้จักกับเขาหรือมันเป็นเป็นแค่ความรู้สึกชั่ววูบก็กลับมาเช็คอยู่ตลอดนะแล้วก็
เนอะ
อืม
พยายามลืมลืมไปแต่ทำไมหน้าเขามันวนวนเวียนเวียนอยู่ในหัว
เออ
ตลอดทั้งสองเดือนเนี้ย
สองเดือนมันนานมากนะเจมส์
อืมแต่ลึก
สำหรับการที่เราพยายามรอคอยอยู่ทุกวันด้วยเชื่อว่าคงจะไม่ใช่ทุกวันเรียกว่าทุกวันทุกคืนหรือเปล่า
รอแค่สองเวลาเท่านั้นฮะคือตอนหายใจเข้ากับหายใจออก
ค่ะ
จ้ะ
โอ้โห
ร้ายจริงๆคนเนี้ย
มากค่ะแต่ว่าปนว่าน้องก้อยเขาทำถูกนะ
ร้ายจริง
ทำไมครับ
อืม
เพราะว่า
อืม
คนแบบเนี้ยต้องเจอแบบนี้แหละ
<chuckles>
โอ้
นะ
ผมก็ไลน์
ตอนนี้เขาก็ส่งแบบ Good night อะไรอย่างเงี้ยส่งเป็นตัวสติกเกอร์เป็นยิ้มๆเหมือนแยบๆมาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
อ่า
เรื่อยๆจนจนตัวก้อยเนี่ยไม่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 เปิดอ่านนะคะคือกลัวว่าพอเปิดแล้วมันจะขึ้น
อ่า
read ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าน
แล้วเรา
อ่า
แล้ว
แล้วเราไม่ตอบกลับเดี๋ยวมันดูไม่มีมารยาทอย่างเงี้ยค่ะ
ต้อง
อ่า
ก็เลยเอาเป็นว่าแบบไม่ไม่เปิดอ่านไปเลยดีกว่า
ไม่ได้อ่านดีกว่า
แล้ววินาทีสุดท้ายอ่อนใจใจอ่อนยังไง
<chuckles> มีอีกคำหนึ่งคือเขาก็มาทวงรูปเขาก็ทวงรูปมาขอขอรูปหน่อยได้ไหมแล้วตอนนั้นก้อยก็แบบเหมือนเราก็เหมือนเรากำลังก้อยกำลังจะไปราชการที่กรุงเทพอะค่ะเราในความรู้สึกในจิตใจมันเหมือนกับอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นะ
ก็เลยรู้สึกแปลกๆนิดนึงแล้วเขาก็ยิงมาอีกข้อความหนึ่งคำคำถามอ่าพูดว่าคำถามเปลี่ยนชีวิต
อืม
นี่จั่วมาก่อนจั่วมาก่อน
อ่า จั่วมาแล้วก็บอกว่าก้อยมีแฟนหรือยังครับอ่าเขาถามคำนี้
อืมอืม
อืม
<chuckles> ในวันนั้น
นี่คือก็ยังไม่เคยตอบกลับไปเลย
ไม่ตอบอะไรใช่ค่ะ
ฝั่งกระโน้นเนี่ย
อ๋อ
อดรนทนไม่ไหว
ค่ะ
แสดงเอ่ออันนี้เข้าใจเข้าใจเข้าใจความ
เข้าใจ
ค่ะ
รู้สึกของเจมส์นะ
ไหมครับ
ค่ะ
อ่า
ผู้ชายคนหนึ่งพยายามพยายามสองเดือนอ่ะ
อ้อ
สงสัยเขามีแฟนละมั้ง
อืม
อืม
คำถามเปลี่ยนชีวิตเลย
อืม
ค่ะฝั่งกระโน้นอดรนทนไม่ไหว
ค่ะ
อ่า
ฝั่งกระนี้ก็อยากจะบอกเต็มทีแล้ว
<laughs>
อ้าวเชื่อไหม
ใช่
แล้วก็แต่ว่ายังปิดกั้นตัวเองอยู่ยังไม่ยอม
ใช
อืม่
เปิด
ดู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 อ้าว
อืม
ก็
คำถามเปลี่ยนชีวิตก้อยมีแฟนแล้วยังครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก้อย ก้อยนั่งอยู่กับรุ่นพี่ที่โรงเรียนคนหนึ่ง เพราะเราไปราชการด้วยกัน
อืม
ก็แบบ อุ๊ย ต้องปรึกษาแล้วแหละ เพราะคำถามนี้มัน มันยิงตรง ๆ อะค่ะ
อ
<laughs> เออ
ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเขาส่งแบบนี้ให้กี่คนไงคะ
า
<laughs> อันนี้
<chuckles> เออ
เออ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
เราก็ไม่รู้อะค่ะ
เห็นไหม
เออ
ว่าเขา
เห็นไหม
เออ
แบบเป็นดารา อย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไร อย่างเงี้ยค่ะ
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อมากอืม
ใช่ก็เลยให้ ให้รุ่นพี่ดูว่าเนี่ยเขาถามเรามาอย่างเงี้ย เราจะตอบยังไงดี อย่างเงี้ยแล้วรุ่นพี่เขาก็บอกว่า
อืม
<tsk> ตอบกลาง ๆ ดีกว่า ตอบว่าก็มีคนดู ๆ อยู่บ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
อา
<laughs>
ค่ะ
ดูว่าเขาจะตอบยังไง
อ่า
ถ้าเราตอบอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วเขาตอบกลับมาว่า
เจมส์ก็บอกว่าเขาอะรู้สึกว่าอยากจะศึกษากับก้อย รู้สึกว่าเห็นแล้วเหมือนกับเป็นคนที่ใช่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยาก อยากจะศึกษากัน อยากจะ เขาอยากมีครอบครัว เขาก็พูดคำนี้ออกมาเลยอะค่ะ
อุ้ย
ใช่ค่ะ <chuckles>
ฮะ โอ้โฮ
เขาอยากมี
อะไรกันครับ
นะถ้าไม่รีบบอกเนี่ยไอติมละลายแน่นอน
ครอบครัว
ไม่ได้แล้วคืออะไรก็ต้องเกิดสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อืม
คือถ้าเขาจะปฏิเสธก็ปฏิเสธเลยเพราะว่าสองเดือนเนี่ยมันทรมานมากกับการที่เฝ้าคิดถึงเขาข้าง
อืม
<chuckles>
เดียว
นี
โอ๊ย
่ โอ้น่าสงสาร
ตอนนั้นก็เลยเริ่ม เริ่มคุย LINE กันเรื่อย ๆ ค่ะ
โอ้โหรอตั้งนานก่อนที่คุยไลน์เพราะกำลังจะยก
<chuckles>
รูปเนี้ย <laughs>
รูป
ในวัน <chuckles>
เป็นรูปที่ถ่ายแล้วเนี่ยฮะเจมส์รอมาสองเดือนกว่าที่จะได้รับได้รับรูปนี้ทาง
วันนี้ที่รอคอย รับ
อา
ไลน์ อ๋อ
แต่ในระหว่างที่คุยกันก็ยังไม่ได้มั่นใจในตัวพี่เจมส์มากเท่าไรใช่ไหมคะ?
<chuckles> อืมไม่เคยมั่นใจเลย
อืม
ไม่เคยมั่นใจ
ตอนแรก ๆ นะคะ
แล้วมามั่นอกมั่นใจเอาตอนไหนคะ?
อืม
วันที่เจอกับแม่ค่ะ วันที่เจอกับแม่ก็คือวันที่ สิบห้า พฤษภา
โอ้โฮ
โอ้ย
ที่ผ่านมา
เจอคุณแม่ คุณแม่พูดยังไงบ้างคะ?
แม่พูดตรง ๆ เลยนะว่าจริง ๆ แล้วแม่ไม่ได้อยากให้คบเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อา
อ้าวเอายิ่งหนักเข้าไปใหญ่
พูด ก้อยก็แบบเฮ้ย
เออ
แม่พูดอย่างงี้เลยเหรอเราก็แบบรู้สึกเสียใจนิด
เออ
ๆ อะค่ะ
คือมามาวันนั้นเนี่ยคือเหมือนกับจะมาพูด
พูดต่อหน้าพี่เจมส์
ปฏิเสธอะ
ให้พี่เจมส์ได้ยินด้วยหรือเปล่าคะ?
พูด ใช่ค่ะพูดให้
อ๋อ
ให้พี่เจมส์ พูดต่อหน้าพี่ พูดกับพี่เจมส์เลยค่ะ
พูดตรงๆ
อืม
พูดตรง ๆอะค่ะ แม่ก็บอกว่าเนี่ยลูกสาวแม่เป็น
เออ
เป็นครูนะ แม่ก็อยากให้ ให้มีแฟนเป็นคนธรรมดามากกว่า ไม่ได้อยากให้คบกับดารา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแม่พูดตรง ๆ ว่าเหมือนกับคบกับเงา แม่พูดคำนี้ค่ะ
อ๋อ
คบกับเงา <chuckles> ใช่แล้วก็พี่เจมส์เขาก็
โอ้ย เออ
เขาก็เลยได้มีโอกาสที่จะได้แสดงความจริงใจค่ะ
ค่ะ
กับแม่
อืม
มันเป็นคำพูดที่ทำให้ก้อยรู้สึกประทับใจ เพราะว่าเรา เอ่อ เขาไม่ได้บอกอะไรก้อยมาเลยว่าเขาจะพูดอะไร แล้วเขาก็บอกว่าผมขออนุญาตคบก้อยอย่างเป็นทางการนะครับกับคุณแม่อย่างเงี้ย
แน่เลยอะ
เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วผมก็เป็นผู้ชายธรรมดานี่แหละ
อืม
แต่เขาแค่อยู่ใน ในวงการบันเทิงแค่นั้นเอง เขาก็เข้าตามตรอกออกตามประตู อยากจะคบกับก้อย อยากจะสร้างครอบครัว
อืม
เขาพูดคำนี้
อื
ค่ะ
ม
แม่ก็ดูซอฟต์ลง <chuckles>
โอ
คื
้
ดูซอฟต์
อคือในมุมผมแล้วเนี่ย ผมเข้าใจแม่อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
นะครับว่าผมว่าถ้าผมเป็นแม่ผมอาจจะ อาจจะไม่มานั่งคุยเลยด้วยซ้ำไป
อืม
ค่ะ
เพราะมันเหมือนกับ
ก็จริงๆแม่ก็ไม่ได้อยากมา
ใช่ไหม มันเหมือนกับโอ้โหมันไกลมากแล้วก็มันเป็นเรื่องที่มันเหมือนเป็นภาพในมโนเลยอ่ะ
เออ
เออ
การที่ลูกสาวจะไปคบอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราไปด้วยความเข้าใจเราไม่ตกใจเลยกับคำพูดของแม่
อืม
ค่ะ
อืม
เช่นแม่ไม่อยากให้คบนะมันอยู่กันไกลกันคนละสังคมเราเฉยเฉ
แล้วเหรอ
ยเฉยๆเพราะความเข้าใจ
อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะสามารถทำให้แม่เข้าใจเรื่องนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจแม่ก่อน
ืม
แล้วเราก็ทำให้แม่รู้ว่าจริงๆแล้วอาชีพวงการบันเทิงนักร้องนักแสดงหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็คือหนึ่งอาชีพ
ไอ้ยะ
จริงๆไม่เกี่ยวกับอาชีพครับ อาชีพอะไรก็เจ้าชู้ได้
อ่า
อ่า
ถ้าจะเจ้าชู้
ถ้าจะเจ้าชู้ครับ
ใช
อ่
่
เป็นที่ตัวบุคคล
า
อันนี้ในมุมของคุณเจมส์ต้อง
อ่า
อ่าฮะ
ถามคุณแม่เองเลยคุณแม่มาด้วยวันนี้
ครับครับ
วันนี้มาด้วย
อ้าว
ค่ะ
ครับสวัสดีครับขอขอเสียงปรบมือให้คุณแม่เป็นศรีด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปใจอ่อนเอาตอนไหนคุณแม่ครับ
อ่า
ตอนแรกก็เหมือนที่น้องก้อยพูดนะคะ คือจะไม่รับเลยค่ะ
ไม่รับเลยเห
อ๋อเหรอ
ค่ะ
รอคะ
โอ้ย
เพราะว่าน้องก้อยเคยไปพูดหลายครั้งแล้วว่าจะคบกับเจมอะไรเนี่ยนะคะ แม่ก็บอกว่าแม่ทำไม่ได้ยินคือว่า <laughs> ไม่สนใจเลยค่ะ
เออ
พอได้คุยกับพี่เจมส์นะคะ เรียกกับน้องก้อย
พี่เจมส์ อ่าอ่า
<laughs> จะเรียกพี่เจมส์ด้วยนะคะ
เออเป็นพี่เจมส์ไปแล้วนะครับท่าน
ค่ะเป็นพี่เจมส์ไป
ค่
ผู้ชมฮะ
แล้ว
ะ
อ่าฟังให้ดีนะฮะ
<laughs> ก็เห็นความตั้งใจและก็จริงใจนะคะ
ค่ะ
คือดูแล้ว มันมันจริงใจออกมา แสดงแล้วมันชัดเจนว่าเขาตั้งใจที่จะจะคบกับลูกสาวเรานะคะ
แสดง
แม่ก็เลย
อืม
ปล่อยนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังมีท่าทีว่าแต่พ่อยังไม่รับรู้นะ
กรุณามองตาคุณพ่อก่อนนะครับ
แล้วก้อยเขาจะเขาจะเล่าเรื่องคุณพ่อเขาให้ฟังตลอดว่าพ่อดุมาก
เออ
<laughs> นะครับเอามาเล่าผมฟังบอกเนี่ย กำลังแม่กำลังจะบอกพ่ออยู่แล้วนะ
อืม
อ่า
อ่า
ค่ะ
พอดีคุณแม่เนี่ยไปเปิดทีวี แล้วเราก็เล่นละครหลังๆไม่รู้ทำไม ละครเรียกไปเล่นแต่ตัวเจ้าชู้มั่งอะ
เออ
ตัวฆ่าเมีย
ฆ่าเมียมั่งอะ
อ่า
โอ้โห เออ
ค่ะ
เออเดเดชะบุญพ่อมาเดินมาดูจังหวะฆ่าเมียพอดี
เดชะบุญ
ใช่ใช่
ค่ะ
เออ
โทษนะภาษาใต้พ่อบอกไอ้เปรตนี่ใครเหรอ
เป็นที่ไร
พ่อพูดคำนี้เลยใช่
เออ
คือคือขึ้นเปรตมาแล้วเนี่ยนะฮะ
ตอนนั้นก็แบบ ตกใจมาก
เรียกว่าคือแม่กำลังจะบอกนี่แม่ต้องเดินถอยหลังเลย
เออ
นะครับก็ แล้วแม่แม่แม่ไม่ทันอธิบายว่าใครนะอ๋อจำไม่ได้ไอ้เจมส์ก็มั่นใจ
พ่อ
เจมส์ก็มั่นใจ
พูดเองเออเองจำได้เองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ่า
เออ
ก็เลยคุยกับแม่ว่าโอกาสดีก็คือวันเกิดพ่อ
อืม
เราน่าจะชวนพี่เจมมาทานข้าวนะอย่างเงี้ยค่ะ
ปรากฏว่าคนละเรื่องเลย
อ้าว
อ๋อ
คนละเรื่องเลยครับ
ค่ะ
คุณพ่อใจดีมากเลยครับ
อ้าว
คือไม่เข้ากับหนวดของพ่อเลย
<laughs>
แล้วก็ทักทายเราอย่างเป็นกันเองนะครับแล้วก็ชวนคุยเป็นยังไงมั่งข้าวมันไก่แฟรนไชส์ยังทำอยู่ไหม
อืม เออเออ
เออพ่อก็เคยดูข่าวนะเออเหมือนวันก่อนเพิ่งเห็นข่าวนะจริงๆข่าวออกมาสิบกว่าปีแล้วนะพ่อ
เออ <laughs> ตกเครื่องบิน
เออเออเออข่าวอะไรอย่างเงี้ยคุยเรื่องเครื่องบินตกเป็นยังไงมั่งตอนนั้นนนนี่นี่นน
อ๋อ ที่เพิ่งรู้ว่าเออข่าวเมื่อวันก่อนตกเครื่องบิน
เครื่องบินตกอืม
แล้วก็รู้สึกว่าเราคุยกันอย่างออกรสออกชาติมากวันนั้น
อืมเอาถามคุณพ่อดีกว่าคุณพ่อสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไปหลงอะไรตรงไหนครับครับคุณพ่อครับ
จริงๆแล้ว ความรู้สึกเหมือนกับที่แม่พูดเลย
ครับ
ไม่ไม่อยากให้ลูกไปคบกับ ดารา
อ่า
แต่ว่าพอพักหลังๆ เห็นคุณแม่ก็แอบปลื้ม
อ้าวอ้าวอ้าวเออ
ค่ะ
ก็ก็คิดว่าแม่ต้องกรองอย่างดีแล้ว
อ่า
อ๋อ
ครับ แต่ก็ ก็นานกว่าจะได้เจอกันพอเจอปั๊บก็ ทักคุณเจมส์เลยเอ้านี่เจมส์ข้าวมันไก่เปล่า
เออ
เจมส์ว่าไงมันเลยครับ
อ่า
โอ้โห
ก็เลยก็เลยเลยปิ๊งตั้งแต่วันนั้นเหมือนกันนะครับ
โอ้
อ๋อปิ๊งเลย
ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
ปิ๊งเลย
ชอบเขาตรงไหนในความเป็นเจมส์เรืองศักดิ์ที่ที่ที่เป็นจริงๆของเขาอ่ะพ่อครับ
คืออันดับแรกชอบที่เขาตกเครื่องบินแล้วไม่ตาย
อ๋อ โอ้ ตายยาก
ดวง
ตายยาก
เออ
หนังเหนียว
ตายยาก
เออจะจะโดนลูกละลูกสาวเราตบกี่ทีก็ทน
เออ
ประมาณนั้นนะพ่อนะ
คือแสดงว่าทนมากครับ
ไม่แต่ชอบคุณพ่อคุณพ่อจริงใจอ่ะอืมคุณพ่อน่า
ครับ
โอ้
รักมาก
คนใต้แบบนี้ทุกคนอะ
อ่า คนอุดรก็จริงใจ
นิสัยดี อันนะ
คนอุดรก็จริงใจ
เอาล่ะครับ ทั้งคู่นี้ถูกใจกันและกันอย่างไรบ้างคือนอกนอกเหนือจาก
จิตใจ
จิตใจอะไรแล้วเอาภายนอกดีกว่า ชอบส่วนไหนในร่างกายของเจมส์
เขา
ก็คือ
พี่เจมส์ เจมส์เขารู้ <chuckles> เพราะก้อยก้อยจะบอกเขาตลอด
จริงเหรอ
อ๋อเหรอ
เลย ชอบปาก
อ๋อ
จริงอ่
อืม
ชอบปากทำไมอะคะ
ะ
ชอบปากตอนที่เขาร้องเพลงใน
ทำไมครับ
เอ็ม วี อะค่ะ มา เพราะว่าปากเขาจะร้าวรานมาก
รา
ใช
ร้าวรานคุณเจมส์ล่ะคะ
่
เออ
ชอบส่วนไหนของน้องก้อย
ความสวยของเขาเป็นของแถมที่ผมได้จริงๆนะที่ฟ้าส่งมาให้นะ
อ๋อ
ไอ้ย่า
อืม
เขาใจพูดอ่ะคนนี้เอ้อผู้ชายคนนี้
โอ ใช่ค่ะ
ผมชอบผมชอบผมชอบ ดวงตาเขาครับ
ตา
อืม
เป็นคนที่ตาสวยมากๆนะครับ
เป็นดวงตาที่คุณแม่ให้มา
อ๋อค่ะ
อ่าแม่ให้มาจริงๆแม่ให้มาสามแสนไปทำที่ไหน
ค่ะ
เออ
สองแสนห้า
สองแสนห้านะ
ถ้างั้นเรามาเล่นเกมทายใจกันแบบเล่นๆไหมคะ
ถ้าเห็นแต่ตาอย่างเดียว เราจะลองดูว่าเจมส์จะทายถูกหรือเปล่า
ไอ้ยะ
เอาละ
ไอ้ยะ
เอาละ
เป็นสิ่งที่เรามองอยู่ทุกวันแต่ถ้าเราตอบผิดนี่
อ่า อืม
เสียแมวเลย